กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับชัยทอล์กแฟมิลี่นะครับ ประเด็นที่ผมจะมานำเสนอในช่วงนี้ ก็คือเรื่องของเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ ถามว่ากฎหมายมีไว้เพื่ออะไรนะครับ กฎหมายมีไว้เพื่อป้องปรามหรือควบคุมคนที่กระทำความผิดนะครับ แต่คนที่กระทำความผิดนั้นก็จะต้องทำผิดกฎหมาย เขาเรียกว่าครบองค์นะครับ องค์ประกอบนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือต้องมีเจตนานะฮะที่จะกระทำความผิดนะครับ รู้ว่าสิ่งนี้มีความผิดตามกฎหมายแล้วก็ยังไปทำนะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีคนวางของไว้ แล้วเราไปหยิบนะครับ ไปเป็นของตัวเอง แบบนี้เขาเรียกเจตนาลักทรัพย์นะครับ แต่ถ้าไปเจอของที่มันหล่นอยู่กลางทางนะ แล้วเราไปหยิบก็เอาไปส่งให้ตำรวจ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีเจตนาที่จะลักทรัพย์นะนะครับ ให้คนที่มีแนวความคิดนะ เขาเรียกว่าอะไรอะแถไปเรื่อยนะ บางคนก็บอกว่าคดียูทูบเบอร์นะที่ไปช่วยลุงพลตัดไม้เนี่ยมันผิด ยังไงมันก็ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจตนารมณ์ของกฎหมายก็คือนะ เขาบอกว่ายูทูบเบอร์เหล่านั้นน่ะไม่ได้มีเจตนานะครับ การที่ไปช่วยลุงพลตัดไม้ก็เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อช่วยเหลือนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปบุกรุกลุกล้ำป่าสงวน และก็ไม่รู้ด้วยว่าป่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่อะไรนะครับ นี่ก็คือเรื่องของข้อกฎหมายในคดีนี้นะครับ สรุปแล้วก็คือนะตามความเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีทนายหลายๆท่านที่ออกมาวิเคราะห์ว่าคดีนี้นะครับยูทูบเบอร์ก็คงจะไม่ผิดนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปกระทำหรือแม้แต่ ลุงพลก็ดีนะครับ ก็คงจะเป็นตาสีตาสา ความรู้น้อยนะก็ไม่ได้ร่ำเรียนทางด้านกฎหมายมา ก็อาจจะกระทำการโดยประมาทเลินเล่ออะไรประมาณนี้ นะครับ ก็อยากจะฝากไว้หรือแม้แต่คดี ทุบหลัง ชิงทรัพย์ไอ้แย่งไม้นะนะครับ
ว้าว
ไอ้พวกนี้มันก็ไม่เข้าข่ายหรอกไอ้ที่มันไปแจ้งความนะ ก็ระวังให้ดีนะครับ จะเป็นการแจ้งความเท็จ หรือว่า เจ้าหน้าที่เอง ถ้าไปบังคับใช้กฎหมายเขาเรียกว่ารุนแรงเกินไป เขาเรียกเกินกว่าเหตุนะครับ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะ ถูกเล่นงานได้ นะครับ วันนี้ก็คงจะมา ชี้แจงนะครับวิเคราะห์นะ ให้ทุกท่านได้ รับฟังรับชมกันแล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณมากสวัสดีครับ